พี่น้องครับ
ครับ
พี่น้องที่อยู่ทางนี้
นี่
ที่นั่งอยู่บริเวณร้านอาหารตุ้มโฮมกาฬสินธุ์และก็พี่น้องที่เราฟังอยู่ทางบ้านพร้อมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมิสแกรนด์ไทยแลนด์
โอ้
โอ้นางงาม
นางงามตัวนี้
ครับ การประกวดนางงามระดับจังหวัดและก็คัดเลือกเขาเป็นระดับประเทศ
นะครับ โอ้วันนี้มีนางงามมาด้วย
วันนี้มีสาวสวยครับ ซึ่งได้รับรางวัลมิสแกรนด์ไทยแลนด์ เป็นตัวแทนของจังหวัดกาฬสินธุ์ เธอคว้ารางวัลขวัญใจช่างปูนมาสามสมัย โอ้ย
โอ้ยนางงามหรือหรือมันคนก่อสร้าง
เธอรับรางวัลขวัญใจช่างภาพนะครับ ในความเซ็กซี่แล้วก็เซ็กที่นี่แล้วก็ไปซี่ที่บ้าน
โอ้ย
เสียงปรบมือต้อนรับดังๆให้กับโสรยามิสแกรนด์กาฬสินธุ์ครับ เออวันนี้เธอมาในบทเพลงจากศิลปินสาวหมอลำช้ำรัก น้องใหม่เมืองชุมแพ
ขอบคุณเครื่องดื่มนะครับผม พี่น้องทางบ้านโคกทุ่ม โคกทุ่มไม่ดีติโอ้ย ต้อนรับครับผมต้อนรับครับ
ปรบมือให้กับมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ปุ๋ยพรทิพย์
เหมือนคำสิเว้าพ่อหัวข่าวทั้งบ้านโทรมา
แมนเบิร์ดครับสีเบาเลย
กำลังนั่งแต่งหน้า
โอ้ย
ออกงานกลางเว้นมือเดียว
จนว่าสอเขียนคิ้วหลุดมือ
แลเลย
ผู้บ่าวเอาสี่เอาเมียมืออื่นมือ
โอ้ย
แม่นอยู่บ่เรา คือคนเขาเอามา
โอ้ ย พอแล้ว
ได้ฟังชัดเจน
โอ้ย
หัวใจน้องมีมนต์ปานหำโอ้ยได้ไอ้กันเนาะ
ผู้ใดเห็นมิสแกรนด์ไป
นางเอกหมอลำง่ายต่ำลงบ่เป็นทาง อยู่หลังเวทีส่องกระจกดูคราบน้ำตา
เออ
ที่ไหลออกมา นอกบทของการแสดง นางห้องให้ ลีอยู่ใต้ เวที อายมา จังสี บ่สมน้องนี้อาแพ
รับรางวัล
อย่าเบแห้งอย่าเบแห้ง
พอได้รู้ข่าวปวดร้าวหัวใจอยากแต่ง
บ่เป็นตาเบิงเลยมือนี่
สิลำสอดแจงให้เพิ่นบ่นัวน ผู้สาวหมอลำมันกับอสมีเป็นนางเอกเด่นบนเวที
เดี๋ยวดิสัมภาษณ์มิสแกนอยู่ มันคนบ้านไหนวะ
ชีวิตจริงนั้นแพ้เขา
ชุดเธอระยะมากเลย
บ่อยากหอนลา ขึ้นเถอะ นั่งสดเหล่าขาวจำใจยอมรับบทเศร้า ตามเรื่องราวเขาสมมติ
เออ สโมกรุ่นใหม่
นาม บ่เป็นสีของรุดลอกติดมือเขาเจ้าไปละที
โอ้ยไปงั้นนอกมือเดียวตากแดดจะได้จังแหลกครับปันนี้
อันแป้งก็ไปไอพ่อต้นจะไปกินปากปั๊บปรุง นั่งห้องให้ เล
โอ
อยู่ใต้
โอ้ฝาแฝด
เวท
มิสแกีนร้อยเอ็ดมาแล้วครับทีนี้มิสแกนร้อยเอ็ดปรบมือมิสแกนร้อยเอ็ดครับ
อายมา จังสี
โคกผมส่งเข้าประกวดครับ
บ่สมน้องมีฮักแพ้ เพราะได้รู้ข่าวปวดร้าวว่าใจอยากแห้งสีลำสอดแจงให้เพิ่นบ่นอนอ
เออ
เอาผู้สาวหมอลำมันกับพอสำนีเป็นนางเอกเด่นบนเวที ชีวิตจริง นั่นแพ้เขา บ่อยากหอนลา ขึ้นถึงรถนั่งสดเหล่าขาว จำใจยอมรับบทเศร้าตามเรื่องราวเขาสมโมเดล งาม
เสียงปรบมือให้รอบแสดงความสามารถมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ครับ
แนะนำตัวแบบมิสแกรนด์ครับ
โอ้ยว่าเป็นคนเผาทาน
เชิญแนะนำตัวครับมิสแกรนด์ครับ
เริ่มเลยนะคะ
ฮะ
ครับ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เรื่องให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า เราไม่สามารถหนีโควิดได้
เออ
แต่โสเชื่อว่าเราสามารถที่จะป้องกันและสู้กับมันได้ เพราะอีกไม่นานเราจะมีวัคซีน I will fast we will survive together baby thank you
ปรบมือดังๆ สุดยอดสโลแกนมิสแกรนด์กาฬสินธุ์
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
มันแปลว่าไหนครับเจ๊
ฮะ
มันแปลว่าไหนครับ
เฮ้ยแต่ว่าออก
โอ้ย
เป็นยัง เป็นยังนั่นเป็นยังนั่น
ฮะ
เป็นยังโลกเก้าคืนบ่
อ่ะอัน ต้องคอยจำเขามากเขายังแปลบ่ได้เลย
<laughs>
แต่คนว่าแม่ไม่ได้ยังสอนภาษาอังกฤษ คอยจำได้อยู่คำเดียว
ว่า
Thank you
โอ้
เออ